ได้แล้วจ้ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาถั่วแขก ถั่วหมูสามชั้น ถั่วแขกผัดหมูสามชั้นมาฝากค่ะ น่าทานไหม น่าทานจ้ะ อร่อย ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้า น่าทานไหม น่าทานไหม สวัสดีจ้า มาผัดจืดหมูสามชั้น กับถั่วแขก บ้านเพื่อนเพื่อนไม่รู้เรียกอะไรนะ บ้านสาเรียกถั่วแขกเนาะ มาผัดกันเลยจ้า ผัดจืดหมูสามชั้นกับถั่วแขก น้ำมัน กระทะนี้ เดี๋ยวซ่อมเตา หมูสามชั้นนี่ต้มแล้วนะ ต้มก็ได้ ไม่ต้มก็ได้ แล้วแต่ถนัดกันเด้อ ใส่ถั่วแขกเลย นี่ถั่วแขก แกงส้มก็ได้อร่อย แกงกะส้ม แกงกะทิ ทำเป็นอาหารใต้เนาะ น้ำมันหอยบวกลงไป ใส่น้ำตาล2 ช้อนชา ชูรส ซีอิ๊วขาว อันนี้ไม่ได้ตัดผิดซีอิ๊วขาว ชิมรสชาติเลยค่ะ ชิมหมู ได้แล้วจ้ะ ผัดสัก3 นาที5 นาทีก็ได้แล้วจ้า แกงส้มก็อร่อยถั่วเนี้ย ถั่วแขกเขาเรียกถั่วแขกบ้านอื่นเรียกถั่วอะไรไม่รู้เนาะ หากินยากไม่ค่อยมี น่ากินไหม หมูสามชั้นต้มแล้วก็มาผัดจะผัดง่าย แล้วหั่นง่ายด้วย ได้แล้วจ้ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาถั่วแขก ถั่วหมูสามชั้นถั่วแขกผัดหมูสามชั้นมาฝากค่ะ น่าทานไหม น่าทานจ้ะอร่อย ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้า น่าทานไหมน่าทานไหมอร่อยมาก